สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ จากญี่ปุ่นที่เรียกว่าอิคิไกค่ะ เราจะอ้างอิงจากหนังสืออิคิไก The Japanese Secret to a Long and Happy Life นะคะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจว่าเอ่อจริง ๆ แล้วอิคิไกเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมเขาถึงบอกว่ามันเชื่อมโยงกับการมีชีวิตที่ยืนยาวมีความสุข โดยเฉพาะเอ่อที่เห็นได้ชัดจากชาวโอกินาวานะคะ
ครับ คือเราจะมาดูกันว่าอะไรเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้ชีวิตคนเรามันมีความหมาย แล้วก็มีเคล็ดลับอะไรซ่อนอยู่ไหม ในชีวิตที่ดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่กลับเอ่อเติมเต็มของผู้คนเหล่านั้นครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องแนวคิดนี้กันเลยดีกว่า คำถามแรกเลยนะคะ อิคิไกเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรคะ
ครับ ถ้าเราดูที่ตัวคำเลยนะ อิคิไก อิคิไกเนี่ย มันมาจากสองคำคือ อิคิที่แปลว่า การมีชีวิตอยู่ กับคำว่าไกที่หมายถึงคุณค่า หรือเหตุผล พอรวมกันมันก็เลยแปลได้ประมาณว่า เหตุผลของการมีชีวิตอยู่ หรือถ้าพูดให้ง่ายกว่านั้นก็คือ อะไรที่ทำให้เราอยากตื่นขึ้นมาเลยตอนเช้านั่นแหละครับ
ฟังดูมีความหมายลึกซึ้งจังเลยนะคะ เหมือนกับว่าเป็นเป้าหมายหรือความหมายของชีวิตอะไรทำนองนั้นเลย แล้วในหนังสือเขาอธิบายให้เราเข้าใจง่ายๆยังไงบ้างคะ
เขาใช้เอ่อแผนภาพเวนนะครับ อธิบายได้เห็นภาพชัดเจนมากเลย ลองนึกภาพตามนะครับ เป็นวงกลม สี่ วงที่มันมีส่วนซ้อนทับกันอยู่
ค่ะ สี่วง
ครับ ไอ้ตรงพื้นที่ตรงกลางที่ทั้ง สี่ วงมันซ้อนกันพอดีเป๊ะๆเนี่ยแหละครับ คืออิคิไก
แล้วสี่วงนั้นมีอะไรบ้างคะ
วงแรกก็คือสิ่งที่คุณรัก what you love ครับ อะไรที่เราทำแล้วมีความสุขมากๆ หลงไหลไปกับมัน วงที่ สอง คือสิ่งที่คุณทำได้ดี what you're good at คือเรามีทักษะมีความสามารถหรือพรสวรรค์ด้านไหนเป็นพิเศษ
อืมอืม
วงที่ สาม คือสิ่งที่โลกต้องการ what the world needs สิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีประโยชน์กับคนอื่นไหม ตอบโจทย์สังคมหรือเปล่า และวงสุดท้ายวงที่ สี่ ก็คือสิ่งที่คุณทำแล้วมีรายได้ what you can be paid for คือมันสามารถเลี้ยงชีพเราได้ไหมนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือจุดที่ทั้งสี่อย่างนี้มาเจอกันพอดี แต่ว่า เอ่อ การจะหาสมดุลระหว่างสิ่งที่เรารัก สิ่งที่ทำเงินได้ หรือสิ่งที่เราเก่ง กับสิ่งที่โลกต้องการเนี่ย ฟังดูเป็นเรื่องท้าทายเหมือนกันนะคะ หลายคนน่าจะติดอยู่ตรงนี้
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นความท้าทายจริง ๆ แต่หนังสือเขาก็ไม่ได้บอกว่าเราต้องหาเจอทั้ง สี่ อย่างพร้อมกันเป๊ะๆตั้งแต่แรกนะครับ อิกิไกมันคือพื้นที่ตรงนั้นแหละครับ ที่องค์ประกอบเหล่านี้มาเจอกันแล้วมันลงตัว มันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเออ มันมีความหมาย มันเติมเต็ม
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องงานหรืออาชีพหลักเสมอไปนะครับ อาจจะเป็นงานอดิเรก กิจกรรมที่เราทำเพื่อสังคม หรือบทบาทอื่น ๆ ก็ได้ ที่ทำให้เรารู้สึกถึงคุณค่านี้
เกาะทางใต้ของญี่ปุ่น ที่มีคนอายุยืนมากๆเลย อายุเกินร้อยปีนี่เยอะมาก ทั้งๆที่ชีวิตเขาก็ดูเรียบง่าย ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรล้ำสมัย
ถูกต้องครับ วิถีชีวิตของชาวโอกินาวาเนี่ยสะท้อนหลักการของอิคิไกได้ชัดเจนหลายด้านมากๆเลย ที่เด่นๆเลยนะครับก็คือเรื่องการกิน เขาจะมีหลักที่เรียกว่าฮาระฮาจิบุ
ฮาระฮาจิบุ
ครับ คือกินแค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของความอิ่ม คือไม่กินจนแน่นท้องอะครับ
อ๋อ
แล้วอาหารหลักๆของเขาก็จะเป็นผัก ซึ่งเขาว่ากันว่ากินหลากหลายชนิดมาก เป็นร้อยๆชนิดเลยต่อปี แล้วก็มีปลา เต้าหู้ ธัญพืช ส่วนเนื้อสัตว์เนี่ยจะกินน้อยมาก
โห กินผักเยอะขนาดนั้นเลย
ครับ แล้วหลายคนเขาก็ปลูกผักกินเองด้วยนะ ได้ทั้งอาหารสดใหม่แล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วย
ไอ้หลักการกินแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็น่าสนใจนะคะ เหมือนเป็นการฝึกให้เราพอดีพอดีกับชีวิตไม่ต้องสุดโต่งเกินไป แล้วด้านอื่นๆล่ะคะ มีอะไรอีกบ้าง
ก็จะมีเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายครับ คือเขาไม่ได้ไปเข้ายิมออกกำลังกายหนักๆอะไรแบบนั้นนะ
ค่ะ
แต่เป็นการเคลื่อนไหวเบาๆ สม่ำเสมอตลอดทั้งวันมากกว่า อย่างเช่น การทำสวน การเดินเล่น การไปเจอเพื่อนบ้าน หรือทำกิจกรรมในชุมชน คือร่างกายมันได้ใช้งานอยู่เรื่อยๆนะครับ
อืมอืมไม่ได้หยุดนิ่ง
ใช่ครับ แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การทำงานหรือการมีเป้าหมาย คนสูงอายุที่นั่นหลายคน เขาแทบจะไม่มีคำว่าเกษียณอายุในหัวเลยนะครับ
จริงเหรอคะ
ครับ คือแม้จะอายุมากแล้ว เขาก็ยังทำงานเล็กๆ น้อยๆที่ตัวเองรัก หรือที่ยังทำไหวอยู่ต่อไปเรื่อยๆ เพราะไอ้ความรู้สึกว่าตัวเองยังทำประโยชน์ได้ ยังเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเนี่ย มันทำให้เขามีพลังใจ มีเหตุผลที่จะตื่นขึ้นมาทุกวันไงครับ
เข้าใจเลยค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องที่เคยได้ยินมาคือโมไอใช่ไหมคะ ที่เป็นเหมือนกลุ่มเพื่อนบ้าน
อ๋อใช่ครับ โมไอนี้สำคัญมากเลย เป็นเหมือนเครือข่ายสังคมที่เหนียวแน่นมากๆครับ คือเป็นกลุ่มเพื่อนสนิทที่จะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปตลอดชีวิตเลยนะ ทั้งเรื่องเงิน เรื่องธุระธุระต่างๆ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเป็นที่พึ่งทางใจให้กัน
อืม
การมีกลุ่มแบบนี้มันช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวได้เยอะเลยครับ ทำให้รู้สึกมั่นคง ปลอดภัย รู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนจริง ๆ ซึ่งมันดีต่อสุขภาพจิตมากๆ
ฟังดูแล้วเหมือนทุกอย่างมันเกื้อหนุนกันไปหมดเลยนะคะ ทั้งเรื่องสุขภาพกายจากการกินการเคลื่อนไหว แล้วก็สุขภาพใจจากการมีเป้าหมาย มีสังคมที่ดี มันเป็นองค์รวมจริง ๆ เลย แต่ทีนี้สำหรับคนที่อยู่ในเมืองใหญ่ ๆ อย่างเราๆเนี่ย วิถีชีวิตมันก็ต่างกันเยอะเลยนะคะ จะให้ไปทำสวนหรือมีกลุ่มโมไอแบบนั้นเป๊ะๆก็อาจจะยากหน่อย เราจะปรับใช้แนวคิดนี้ยังไงได้บ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แน่นอนว่าเราคงลอกเลียนแบบวิถีชีวิตเขามาทั้งหมดไม่ได้อยู่แล้ว แต่หลักการสำคัญคือการจับเอาแก่นของมันมาปรับใช้ครับ อย่างเรื่องโมไอเนี่ย มันอาจจะหมายถึงการที่เราพยายามสร้างกลุ่มเพื่อนสนิทจริง ๆ สักกลุ่ม หรือหากลุ่มกิจกรรมที่เราสนใจ หรือแม้แต่ชุมชนออนไลน์ก็ได้ ที่เราไว้ใจและรู้สึกว่าเราสนับสนุนกันและกันได้จริง ๆ
อ๋อ คือหา connection ที่มีความหมาย
ใช่ครับ หรือเรื่องการเคลื่อนไหวก็อาจจะเป็นการเลือกเดินขึ้นบันไดแทนลิฟต์ การทำงานบ้านให้มากขึ้น การหาเวลาไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือหากิจกรรมที่เราชอบ ที่มันแทรกอยู่ในการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้อะครับ มันคือการหาจุดสมดุล หาการเชื่อมโยงที่มันเหมาะกับบริบทของเราเอง
เข้าใจแล้วค่ะ คือดึงเอาแก่นสำคัญมาปรับใช้ ทีนี้ในหนังสือมีพูดถึงอีกแนวคิดหนึ่งควบคู่กันไปด้วย คือเรื่องการไหลหรือ flow อันนี้มันคืออะไรเหรอคะ แล้วมันเกี่ยวกับอิคิไกยังไง
ครับ flow เนี่ยเป็นแนวคิดของนักจิตวิทยาชื่อมิไฮชิกเซนมิฮายี มันคือสภาวะที่เราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำมาก ๆ ครับ จดจ่อแบบเต็มที่จนลืมเวลาลืมแม้กระทั่งตัวเองไปชั่วขณะ
อืม
คือเราจะรู้สึกว่ากิจกรรมนั้นมันท้าทายกำลังดี ไม่ยากไป ไม่ง่ายไป แล้วเราก็จะมีความสุขกับตัวกระบวนการที่ทำอยู่ตอนนั้นเลย ไม่ใช่แค่รอผลลัพธ์อย่างเดียว
นึกภาพออกเลยค่ะ เวลาเราทำอะไรเพลินๆ อย่างทำงานฝีมือ เล่นดนตรี ทำอาหาร หรือแม้แต่งานที่เราชอบมากๆ บางทีเงยหน้ามาอีกที เอาผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วอะไรแบบนั้น
ใช่เลยครับ แบบนั้นเลย
แล้วหนังสือก็บอกว่า คนที่มีอิคิไกเนี่ย มักจะหากิจกรรมที่ทำให้ตัวเองเข้าสู่สภาวะ flow แบบนี้ได้บ่อย
ถูกต้องครับ เพราะว่าการหากิจกรรมที่ทำให้เรา flow ได้เนี่ย มันเหมือนเป็นประตูที่ช่วยให้เราค้นพบอิคิไกได้ง่ายขึ้น เพราะมันมักจะเป็นกิจกรรมที่เราทั้งรัก แล้วก็ทำได้ดี ซึ่งก็คือ สอง องค์ประกอบแรกของอิคิไกที่เราคุยกันไปตอนต้นนั่นเอง
ๆ อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วความสุขที่ได้จากสภาวะ flow เนี่ย มันเป็นความสุขที่เติมเต็มจากข้างในจริง ๆ ไม่ต้องไปพึ่งปัจจัยภายนอกเลย แล้วกิจกรรมนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรนะครับ อาจจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันก็ได้
นอกจากเรื่อง flow แล้ว ดูเหมือนว่าเรื่องของทัศนคติก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ
สำคัญมาก ๆ ครับ คนที่มีอิคิไกเนี่ยมักจะมีทัศนคติเชิงบวกเป็นพื้นฐาน คือมองเห็นความงามในสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ รอบตัวได้ง่าย แล้วก็มีความยืดหยุ่นครับ เวลาเจอปัญหาหรือเจอเรื่องไม่คาดฝัน ก็จะไม่ล้มง่าย ไม่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบจนเกินไป
ค่ะ
มีความอดทน แล้วก็พร้อมที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้ดี ทัศนคติพวกนี้มันเหมือนเป็นเกราะป้องกันทางใจนะครับ
อืม เหมือนเป็นภูมิคุ้มกัน
ใช่ครับ ช่วยให้เราฟื้นตัวจากความผิดหวังได้เร็วขึ้น รักษาความสงบในใจได้ ซึ่งมันก็เป็นรากฐานสำคัญของชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข เพราะฉะนั้นอิคิไกมันเลยไม่ใช่แค่เป้าหมายที่เราวิ่งตามหานะครับ แต่มันยังเป็นเหมือนเข็มทิศ แล้วก็เป็นเกราะป้องกันทางใจให้เราไปพร้อม ๆ กันด้วย
มีตัวอย่างอื่น ๆ ในหนังสืออีกไหมคะ ที่ช่วยให้เราเห็นภาพของคนที่ใช้ชีวิตด้วยอิคิไกได้ชัดเจนขึ้น นอกเหนือจากชาวโอกินาวานะคะ
มีครับ มีตัวอย่างที่น่าสนใจ อย่างเช่น ศิลปินเอกชาวญี่ปุ่นฮกไซคัตสุชิกะ คนที่วาดภาพคลื่นยักษ์นอกฝั่งคานากาวะอันโด่งดังนะครับ
อ๋อ ใช่ รู้จักค่ะ
ครับ ท่านทำงานสร้างสรรค์อย่างต่อเนื่องเลยนะ จนอายุเยอะมากๆแล้ว แล้วก็เคยพูดไว้ทำนองว่า เอ่อ พออายุ แปดสิบ ก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปอีก และเมื่อถึงร้อยปีนั่นแหละ ถึงจะกลายเป็นศิลปินที่แท้จริง อะไรแบบนั้น
โห สุดยอดเลยค่ะ แสดงว่าความปรารถนาที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ นี่แหละคืออิคิไกของท่าน
ใช่เลยครับ คือการไม่หยุดเรียนรู้ ไม่หยุดพัฒนาตัวเองเนี่ยแหละ ที่เป็นพลังขับเคลื่อน หรืออย่างตัวอย่างอื่นๆ เช่น ช่างฝีมือต่างๆ ครับ อย่างช่างไม้ที่ฝึกแกะสลักลายเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมาเป็น สิบ สิบ ปี หรือเชฟซูชิที่อุทิศทั้งชีวิตให้กับการปั้นข้าว การปรุงรส การเลือกวัตถุดิบ ให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ
คนเหล่านี้เขาพบความหมายและความสุขในกระบวนการนะครับ ในการขัดเกลาฝีมือตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน แม้ว่ามันจะเป็นงานที่ต้องทำซ้ำๆก็ตาม การพัฒนาตัวเองในสิ่งที่รักนี่แหละครับ คืออิคิไกของพวกเขา
เห็นภาพชัดเลยค่ะ มันคือความสุขที่เกิดจากการได้ลงมือทำ ได้เห็นตัวเองเก่งขึ้น เชี่ยวชาญขึ้นในเรื่องนั้นๆ กลับไปที่โอกินาวาก็มีเรื่องราวของคุณตาคุณยายที่น่ารักๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ก็มีเล่าถึงอย่างคุณยายอายุร้อยสองปีที่ยังปลูกผักสวนครัวกินเองทุกวัน หรือคุณตาอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี ที่ยังเล่นเครื่องดนตรีพื้นบ้านอย่างชามิเซนทุกเช้า
อืมอืม
กิจวัตรประจำวันที่มันชัดเจน แล้วก็สิ่งที่เขารักที่จะทำทุกวันเนี่ยแหละครับ คืออิคิไกที่ทำให้พวกเขายังดูสดใสมีพลังอยู่เสมอ
แล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเริ่มค้นหาอิคิไกของตัวเองบ้างล่ะคะ ควรจะเริ่มจากตรงไหนดีคะ
หนังสือเขาก็แนะนำให้ลองกลับไปทบทวนตัวเอง ด้วยคำถาม สี่ ข้อที่เราคุยกันไปตอนแรกนั่นแหละครับ
อ๋อสี่ข้อนั้น
ใช่ครับ คือลองถามตัวเองดูว่าเรารักอะไร เราถนัดอะไร โลกต้องการอะไรจากเรา แล้วก็สิ่งนั้นมันพอจะสร้างรายได้ได้ไหม การลองเขียนคำตอบของแต่ละข้อออกมา อาจจะช่วยให้เราเห็นภาพอะไรบางอย่างชัดเจนขึ้นนะครับ
แต่ว่าการจะหาจุดที่มันลงตัวทั้งสี่อย่างได้พอดีเป๊ะเลย มันก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะคะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนครับ แล้วหนังสือเขาก็เน้นย้ำว่า ไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องหาคำตอบสุดท้ายเจอทันที หรือว่ามันจะต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่อลังการอะไรขนาดนั้น หัวใจสำคัญจริง ๆ มันอยู่ที่การเริ่มต้นสังเกตตัวเอง แล้วก็การลองลงมือทำดูครับ
เริ่มจากเล็ก
ใช่ครับ อาจจะเริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ ก่อนก็ได้ ที่เราทำแล้วรู้สึกดีทำแล้วรู้สึกว่า เออ มันเติมเต็ม หรือเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราเข้าสู่สภาวะ flow ได้ง่าย ๆ อย่างเช่น การดูแลต้นไม้ การทำอาหารให้คนที่เรารักกิน การไปอาสาสมัครช่วยงานที่ไหนสักแห่ง การเขียนบันทึกประจำวัน หรือการลองเรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ ๆ ที่เราสนใจ
เหมือนเป็นการเดินทางค่อยๆสำรวจ ค่อยๆ ค้นหาไปเรื่อยๆ สินะคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นการเดินทางเพื่อค้นพบตัวเองจริง ๆ ครับ ค่อยๆ สังเกตความรู้สึกตัวเอง สังเกตว่าอะไรที่ทำแล้วทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆ พัฒนาสิ่งนั้นไป ไม่ต้องไปกดดันตัวเองครับ ว่าจะต้องเจออิคิไกที่สมบูรณ์แบบอะไรขนาดนั้น บางทีมันอาจจะค่อยๆ เปิดเผยตัวมันเองออกมาผ่านประสบการณ์และการลงมือทำของเราไปเรื่อยๆ เองครับ
สรุปแล้วนะคะ อิคิไกก็คือเหตุผลที่เราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปในแต่ละวัน ซึ่งมันเกิดจากความสมดุลระหว่างสิ่งที่เรารัก ถนัด สิ่งที่โลกต้องการ และสิ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ ตัวอย่างจากชาวโอกินาวาก็ชี้ให้เราเห็นว่า วิถีชีวิตที่เรียบง่าย การกินที่ดี การเคลื่อนไหวร่างกายสม่ำเสมอ การมีเป้าหมายในชีวิต และการมีสังคมที่คอยสนับสนุนเกื้อกูลกันเนี่ย ล้วนเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมให้เกิดชีวิตที่ยืนยาว แล้วก็มีความสุขได้จริง ๆ รวมถึงการค้นพบความสุขในปัจจุบันขณะ ผ่านสภาวะ flow แล้วก็การมีทัศนคติเชิงบวก ก็เป็นกุญแจสำคัญเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ การค้นพบและใช้ชีวิตโดยมีอิคิไกเป็นเหมือนแนวทางเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของความสุขส่วนตัว หรือความรู้สึกเติมเต็มเท่านั้นนะครับ แต่มันส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจของเราในระยะยาวด้วย เพราะเมื่อเรามีเหตุผลที่ชัดเจน ให้เราอยากตื่นขึ้นมาในทุกๆ เช้าเนี่ย มันก็เหมือนกับเรามีพลังงาน มีแรงขับเคลื่อนที่จะใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความหมาย ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ก็ตามครับ
ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปสำรวจตัวเองกันดูค่ะ ว่ามีกิจกรรมเล็กๆ อะไรในชีวิตประจำวันของเราบ้างไหม ที่พอได้ทำแล้วทำให้รู้สึกเพลินจนลืมเวลาไปเลย หรือทำแล้วรู้สึกว่าใช่เลย อันนี้แหละที่มีความหมายกับเรา แม้ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เราอาจจะไม่เคยหยุดสังเกต หรือให้ความสำคัญกับมันอย่างจริงจังมาก่อน ลองหันกลับมาสังเกตและใส่ใจกับความรู้สึกเหล่านั้นดูนะคะ บางทีอิคิไกของเราอาจจะซ่อนอยู่ในเรื่องธรรมดาธรรมดาเหล่านั้นก็ได้ค่ะ